สวัสดีสวัสดีนะครับ กลับมาเจอเจอกันครับที่ YouTube Channel ช่องของ SakeZa นะครับ คนดีคนเดิมนะครับ เพิ่มเติมคือวันนี้มาตามคำเรียกร้องนะครับ เราจะมาอัปเดตนะครับ วิเคราะห์สายและก็ line up นะครับ ของทีมที่เข้าแข่งขันใน AWC สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ในปีนี้นะฮะ และก็แน่นอนครับว่าด้วยทีมมันเยอะมากเลยนะครับ ในฤดูกาลนี้ของการแข่งขัน World นะครับ AWC สองพันยี่สิบเอ็ด ผมก็จะแบ่งเป็น สอง part กันละกัน part แรกนะครับจะเป็น line up ของ Group A และก็ Group B ก่อนละกันครับ แต่ก่อนจะไปรับชมกันนะฮะ ฝากด้วยนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้ให้หน่อยนะฮะ กดกระดิ่งไม่ดังกดระฆังแม่งเลยนะฮะ จะได้ดังๆแจ้งเตือนกัน เวลามีคอนเทนต์ให้ได้ติดตามนะครับในช่องของ SakeZa ด้วย ขอบคุณมากๆเลยนะครับ เอาล่ะ เราไปรับชมแล้วก็ลุยกับการอัปเดตในวันนี้กันเลยดีกว่านะครับ เรื่องราวของสายการแข่งขันทั้งหมดทั้งมวล จับฉลากออกมาเรียบร้อยนะครับ สี่ สี่ สิบหก ทีมนะฮะ ตรงนี้ สี่ กลุ่มนะครับกรุ๊ป A กรุ๊ป B กรุ๊ป C กรุ๊ป D นะครับ โดยกรุ๊ป A ประกอบไปด้วยทีม Flash นะครับดีว่า United Esport Mad Team แล้วก็ตัวแทนไทยครับบุรีรัมย์ United Esport กรุ๊ป B เป็น V Gaming นะครับ เป็นอันดับ สาม ของเวียดนาม เจอกับ ซี ไนน์ ครับ คัดเลือกเป็นตัวแทนมานะครับ ของญี่ปุ่นนะฮะ One Team eSport กลับมาในเวทีนานาชาติอีกครั้งหนึ่งนะครับ ใน AWC สองพันยี่สิบเอ็ด ด้วยการเป็นรองแชมป์ของ จี ซี เอส นะครับ แล้วก็ ซี หรือว่า ซี ไอ บี นะครับ ทีมนี้จาก China นะครับ กรุ๊ป C เป็นเบคอนไทม์อันดับหนึ่งของไทยครับ อันดับหนึ่งของอินโดนีเซียอย่าง Archangel นะครับ แล้วก็อันดับสองของเวียดนามอย่าง เอส จี พี Saigon Phantom แล้วก็ทีมคัดเลือกมานะครับ เป็นของมาเลเซีย สิงคโปร์ ฟิลิปปินส์ก็คือ Under Rank ส่วนกรุ๊ป D เนี่ยจะเป็น Overclock นะครับ ตัวแทนจากบราซิลนะครับ ที่เคยเข้าร่วมจาก AWC นู่นเลยนะครับ แล้วมันไม่มีแข่งมาก็ได้ยกมาตรงนี้ด้วย แล้วก็ทีม T-Star นะครับสาม Star ของเกาหลี มีเจจักเป็นโค้ชด้วย แล้วก็ ดี แท็ก Talon นะครับ ตัวแทน seeding ที่ สอง ของไทย แล้วก็แชมป์ของทางด้านของ จี ซี เอส ก็คือ Most Outstanding Player นะครับ นี่คือ สี่ สาย สี่ กลุ่มนะครับเราจะมาเริ่มกันนะครับในวันนี้นะฮะในกรุ๊ปแรกนะครับก็คือกรุ๊ป A นะครับทีมที่จับมาทีมแรกเลยลงบล็อก A มาก็คือทีม Flash นั่นเองครับ ทีมที่เป็นแชมป์ใน AWC ครั้งสุดท้ายที่มีการแข่งขันนะครับในปี สองพันสิบเก้า นะครับ ก่อนที่จะเว้นไปไม่มีการแข่งขันในปี สองพันยี่สิบ เนื่องจากสถานการณ์ที่เราก็ทราบกันดีอยู่แล้ว ซึ่งปีนั้นเนี่ยนะครับในในเวทีนานาชาติทีม Flash แชมป์หมดเลยนะครับ ทั้ง AWC สองพันสิบเก้า แล้วก็ เอ ไอ ซี สองพันสิบเก้า นะครับ ซึ่งแหมต้องบอกว่าโหฟอร์มตอนนั้นพวกเขาก็ดุจริงๆนะครับ ต้องให้นะฮะ แล้วครั้งนี้พวกเขาหมายมั่นปั้นมือแบบสุดๆนะครับ ว่าจะมาทำประวัติศาสตร์อีกครั้งหนึ่ง เป็น สาม แชมป์ระดับนานาชาติแบบต่อเนื่องนะครับ ที่ AWC ไม่มีนะฮะ ก็จะเป็น สอง ครั้งนะครับ ถ้าเขาทำได้เขาจะเป็น double แชมป์ของ World นะฮะ ซึ่งหมายมั่นปั้นมือสุดๆนะครับ มีทั้งการเสริมตัวผู้เล่นมาด้วยนะครับ line up นะฮะ ก็จะมี เกรนะครับ มีเก๋ามี เอ็กซ์ บี ดาอิม เอ ดี ซี Pro E แล้วก็ วาย ที นะครับ ซึ่ง วาย ที นี่ก็เรียกว่าเสริมมา มาลุย AWC เพิ่มเลยนะครับ เป็นอีกหนึ่งคนที่ฟอร์มดีในลีกบ้านเขานะครับ แล้วได้ข่าวว่า Pro E เนี่ยชอบในฟอร์มมากๆนะครับ ก็หยิบมา มาเป็นอะไหล่ให้กับดาอิมด้วยนะครับ ซึ่งตัวผู้เล่นประสบการณ์สูงมากๆนะครับ หลักๆแกนๆเลยนะครับ Pro E นะครับ เก๋า เอ็กซ์ บี นะครับ โอ้โห สามประสานนี่อยู่กันมายาวนานนะครับ ขาดเอลลี่ไปมีดาอิมเข้ามา แล้วก็มีไวทีเป็นสำรองด้วยนะครับ แล้ว เอ็กซ์ บี นี่ก็ขึ้นชื่อใน mid lane อยู่แล้วครับ มาแต่ละครั้งนี่มีช็อตสวยๆ ให้ได้เห็นอยู่เสมอ ส่วนเกรก็เป็น jungle นะครับ สำรองของ เอ ดี ซี สลับกันเล่นได้ตลอดนะครับ คู่นี้เดี๋ยวต้องดูครับว่าในการแข่งขันครั้งนี้เราจะได้เห็นฟอร์มของเกรในแมตช์ไหนบ้าง และก็ไวทีจะได้เห็น สอง คนนี้ในแมตช์แมตช์ไหนบ้างนะครับ แต่แกนหลักตัวจริงก็น่าจะออกสตาร์ทนะครับ เอ ดี ซี Pro E เอ็กซ์ บี เก๋า แล้วก็ดาอิม ซึ่ง สี่ คนหลักเนี่ยก็โอ้โหเราคุ้นชื่อคุ้นชินในเวทีนานาชาติอยู่เสมอนะ พี่หมีพี่เก๋าว่าตอนแรกจะ retire ออกไปสวมโค้ทใส่สูทก็กลับมาเล่นอีกนะครับ โดยที่มีดัดก่อยถอยไปอยู่ในการสวมสูทแทนนะครับ เดี๋ยวต้องดูในครั้งนี้เราจะได้เห็นหน้าค่าตาเขาด้วยหรือเปล่านะครับ นี่ก็คือ line up ของ ทีม Flash นะครับ ซึ่งแน่นอนล่ะครับ อดีตแชมป์โลกนะครับ มาแต่ละครั้งก็กรีดการ์ดเกรียวกราวแน่ๆนะครับ คือเป็นทีมที่ผมยกให้ในทัวร์นาเมนต์นี้ว่ายังเป็นเต็งหนึ่งในการที่จะมาป้องกันแชมป์ในการแข่งขันในครั้งนี้ด้วยนะครับ ถัดมาครับกับทีมลำดับที่สองในกลุ่มนี้ก็คือ Dewa United Esports หรือว่าเดวาอ่านะครับ ที่เราเรียกเรียกกันก่อนหน้านี้นะครับ นี่ก็เป็นตัวแทนลำดับที่สองนะครับจากอินโดนีเซียนะครับ ซึ่งพวกเขาก็พ่ายให้กับ Archangel ซึ่งสถิติพวกเขาในการเล่นในลีกดีด้วยนะครับ สิบแปด เกมเนี่ยพวกเขาชนะ สิบหก แพ้ สอง เลยนะครับ ก่อนที่จะมาเล่นรอบสุดท้าย แล้วโดน Archangel ใส่ยับ สี่ศูนย์ นะครับ เรียกว่า สี่ศูนย์ ทุกลีกนะครับ ก็มีหนึ่งในนั้นก็ทีมนี้ก็โดนไปด้วยนะครับ มีบิลลี่ แคสซี่ มิดอาร์ อีนิก นะครับ เอ็กซิออริตี้ แล้วก็ สี่สิบสี่ เอฟ นะครับ สี่ คนนี้ เป็นแกนที่มาผสมกับตัวหลักที่เล่นมาอย่างยาวนานนะครับ ก็คือมิดอาร์นะฮะ ถ้าไม่นับบิลลี่นะ นะครับ ก็จะมีแคสซี่ อีนิก เอ็กซ์ โอ ริตี้ แล้วก็ สี่สิบสี่ เอฟ นะครับ แต่มิดอาร์เนี่ยคือหัวใจของทีมนี้เลยนะครับ มิดอาร์เคยเล่นนะครับ ตั้งแต่มาแข่ง AWC คราวก่อนนู้นเลยกับ EVOS นะครับ ตอนนั้นก็จะมีพวกแฮน ไวรอ ไววอส นะครับ ป๊อกก้า เนี่ยครับ พวกเนี้ย แล้วตอนนั้นเนี่ย ผมไปย้อนดูมา ซึ่งโอ้ฝากฟอร์มไม่น่าสนใจนะครับ เพราะรอบ group stage ตอนนั้น พวกเขาเอาแต้มจากทีมแฟลชได้ด้วยนะครับ โดยแผนเฟนิกซ์ตั้งตัวไม่ทันโยกยับเลย ในตอนนั้นคือฮามากนะครับสำหรับทีมชุดนั้นของ EVOS อินโดนีเซียนะครับ ซึ่ง mage เลนกลางตอนนั้นก็เป็นมิดอาร์นี่แหละ ที่เป็นหัวใจหลักของทีม Dewa United Esports ในครั้งนี้ ซึ่งเขาเป็นคนที่จ่าย damage ค่อนข้างเยอะ เป็น mid lane ที่จ่าย damage เยอะของทีมอยู่เสมอเลยนะครับ เป็นตัวแบกประจำทีมก็ว่าได้แหละนะฮะ น่าสนใจครับในการแข่งขันครั้งนี้นะครับ ว่าพวกเขาจะเป็นสีสันที่แบบตัดแต้มใครบ้าง เพราะผมบอกเลยว่ากรุ๊ปนี้เนี่ยมหาโหดมหาหิน Group of Death นะครับ คุณเจอแชมป์ทุกลีกนะครับ รวมตัวกันคนที่เคยเป็นแชมป์ทุกลีกใช้คำนี้แล้วกัน คนที่เคยเป็นแชมป์มาทุกลีก แล้วเจอคนที่เป็นแชมป์โลกมาแล้ว แชมป์ เอ ไอ ซี ทั้ง สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ แล้วก็ตัวอย่างบุรีรัมย์เองก็เป็นรองแชมป์ในเวทีนานาชาติมาแล้วนะครับ ทั้ง เอ ไอ ซี ทั้ง เอ พี แอล นะครับ สองพันยี่สิบ ล่าสุดนะครับ ก็ โดนแฟดวูฟไปนะครับในวันนั้น ซึ่งแต่ละครั้งที่เราเข้าชิงเนี่ยโอ้โหเรามักจะแบบขึ้นแท่นได้สามเกมก่อนเลยนะ สามสอง สามสาม แล้วก็มาแพ้ สี่สาม อะไรทำนองนี้นะครับ เราก็ต้องมาลุ้นกันเลยว่าครั้งนี้จะเป็นยังไงนะ แต่ว่าทางด้านของเดวานะครับ หรือว่าดีว่าตรงนี้เนี่ย support เป็น สี่สิบสี่ เอฟ นะครับ mid lane เป็นมิดอาร์ Dark Slayer เป็นแคสซี่ carry เป็นอีนิกแล้วก็ป่าเป็น Exority ซึ่งป่าเขานี่ก็บวกเก่งเหลือเกิน บวกยับจับเยอะเลยแหละนะครับ ดูสนุกแน่นอนนะครับ ผมว่าเขาเป็นทีมที่ ประมาทไม่ได้นะ คือถ้าใครไปทำเป็นเล่นนี่เจอสไตล์แบบว่าบวกๆเนี่ยนะฮะ เผลอๆแป๊บหนึ่งเกมเขานำเขาหาตังค์ได้ค่าได้นี่ก็ไปเหมือนกัน แต่ว่าก็ต้องยอมรับว่าในกรุ๊ป A เนี่ย พวกเขาน่าจะถือว่าเป็นม้าตัวนอกนะครับ ที่อาจจะถูกมองเนี่ยน้อยหน่อย เพราะสปอตไลท์มันไปส่องเนี่ย โอ้โหสามทีมมหาโหดจริงๆครับแฟลตแมทแล้วก็บุรีรัมย์นะครับ ซึ่ง ก็ต้องบอกว่า สาม ทีมนั้นก็ทำเป็นเล่นกับทีมดีว่ายูไนเต็ดอีสปอร์ตไม่ได้นะครับ ถ้าใครมาพลาดนะครับ เสียสักแต้มตรงนี้นะ บอกเลยว่าเป็นจุดตัดสินของกรุ๊ป A ได้เหมือนกันนะครับ มาต่อกันที่การจับฉลากลงมาในบล็อกนี้ กรุ๊ปนี้ในบล็อกที่ สาม ตรงนี้เป็นแมททีมนะครับ แมททีมนะฮะ ก็ โดนในลีกไปก็ช็อกๆเหมือนกันนะครับพ่ายให้กับวันก็เลยไม่ได้เข้าสู่รอบชิงนะครับแล้วก็ไปจบที่อันดับสามเท่านั้นนะครับแล้วก็ยังเดชะบุญว่าอันดับสามก็ได้ seeding มาแข่งใน AWC สองพันยี่สิบเอ็ด ในปีนี้นะครับซึ่งหลังจากได้แชมป์นะครับใน เอ ไอ ซี ปีก่อนยูซอนก็ประกาศ retire ออกไปนะครับแล้วก็ไปได้พิก้ามานะครับมาเล่นแทนยูซอนก็ผลงานก็ยังโอเคถือว่าดีในระดับหนึ่งนะครับแต่ว่าเท่าที่เราเคยวิเคราะห์ดูเกมของแมททีมกันไปรู้สึกว่ามันยังมีเกมที่ติดติดขัดขัดสะดุดนิดหน่อยเพราะพิก้ายังต้องเก็บประสบการณ์การตัดสินใจยังไม่เด็ดขาดนะครับการ call กับเพื่อนร่วมทีมน่าจะยังไม่เท่ายูซอนพอได้มา AWC ก็นั่นแหละครับอย่างที่คุณเห็นกันบนหน้าจอครับการกลับมา comeback ของยูซอนใน AWC สองพันยี่สิบเอ็ด แต่ตรงนี้เนี่ยเขาแจ้งกันมาว่าใน Line Up นะครับก็ยังให้เกียรติว่าเป็นปิก้าเล่นมาทั้งลีกนะครับเป็นตัวจริงก่อนออกสตาร์ทเป็นปิก้านะครับโดยมี mid lane ที่ก็มาช็อกแฟนๆกันอีกว่าก่อน AWC จะเริ่มประกาศออกมาแฟนต้าก็ farewell ออกไปครับไปเอาซินกลับขึ้นมายืนจากสำรองนะครับแล้วก็มีศูนย์ สาม สอง สองมีนิวแล้วก็คูคูอันนี้คือน่าสนใจครับตอนแรกเรามองว่าถ้าแฟนต้ายังอยู่แล้วได้ยูซอนกลับมา comeback อาจจะทำให้แมททีมเนี่ยติดลมเลยก็ได้นะครับเพราะว่าแมททีมในเวทีระดับนานาชาตินี้ทุกๆครั้งนะครับที่มาเล่นในเวทีระดับสูงนี่คือทีมที่ไม่มีใครไปกินเขาง่ายๆนะครับกับการเล่นยากทุกเกมนะฮะและเป็นทีมที่เก่งมากครับในกลยุทธ์ใน strategy ในการเล่นเกมแบบ ระยะยาวทัวร์นาเมนต์มีเก็บคะแนนมีแผนแล้วก็ชัดเจนในเรื่องสไตล์การเล่นนะครับรวมถึงใครที่ประมาทนะฮะสัก play สอง play เล่นพลาดพวกเขานี่โดนกุมทั้ง map เลยนะครับในสไตล์ของแมทนะครับจุดเด่น น่าสนใจตรงที่ได้ยูซอนกลับมานี่แหละครับเพราะเป็นตัวที่ create space เวลาเกมตามเนี่ยมักจะเป็นคนที่แก้สถานการณ์ให้ทีมได้ดีแล้วถ้าเกมนำก็เป็นคนที่คุม map เก่งมากนะครับแต่เดี๋ยวต้องดูครับว่าประสบการณ์นั้นกลับมาเขาเล่นอยู่ตลอดไหมห่างหายไปนานหรือเปล่าแล้วซ้อมเป็นอย่างไรหรือกลับมาแค่ให้อยู่ข้างๆปีก้าใกล้ๆจะได้ให้คำปรึกษาแนะนำหรืออย่างไรแต่เฟืองที่สำคัญที่สุดคือ mid lane แฟนต้ากับการหายไปผมว่าเป็นโจทย์ใหญ่ของแมททีมที่ผมมองเป็นเรื่องดีสำหรับตัวแทนจากบ้านเรานะครับในการที่ไม่มี mid lane ที่เล่นด้วยกันมาทั้งฤดูกาลหลักๆนะครับถึงจะมีซินที่สลับสับเปลี่ยนกันได้ตลอดแล้วอยู่ในทีมมันน่าจะมีการซ้อมอยู่แล้วด้วยนะครับแต่ว่าผมว่าด้วยประสบการณ์ด้วยหลายๆอย่างก็ต้องให้เขาพิสูจน์ตัวเองด้วยในทัวร์นาเมนต์นี้นะครับแต่แมททีมก็ยังคือแมททีมนะครับทำให้กลุ่มนี้เป็นกลุ่มมหาโหดจริงๆครับแล้วสุดท้ายท้ายสุดจับลงมาร้องกันทั่วบ้านทั่วเมืองครับในวันจับฉลากนะฮะบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตครับ ไม่มีกรุ๊ปให้ลงครับ ลงได้แค่ A กับ B จับมาจ้าเอลง A ซะอย่างนั้นครับ ลงมาก็เจอกับไม้เบื่อไม้เมาครับ ทีม Flash เองก็เป็นทีมที่ฝากแผลไว้กับบุรีรัมย์ ทีมแมททีมเองก็เป็นทีมที่ฝากแผลไว้กับบุรีรัมย์ทั้งหมดนะครับ ซึ่งสามทีมนี้เวลาเจอกันนะครับ แพ้ชนะกันได้หมดนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่านับถอยหลังไปอย่างทัวร์ก่อนหน้านี้ตอนอยู่สายเดียวกันบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตก็เอาชนะทีม Flash ได้นะครับ ตอนที่ไปเล่นเจอกับแมททีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตก็เคยชนะแมทได้นะครับพอเจอรอบลึกแมทก็ชนะบุรีรัมย์ได้นะครับ มันน่าสนใจตรงที่ว่าไอ้รอบนี้มันเจอกันเร็ว แล้วสุดท้ายในสี่ทีมนะครับในกลุ่มมันเอาแค่สองเพราะมันเอาแค่สองเนี่ยมันพลาดกันไม่ได้นะครับบุรีรัมย์นี่ก็ถือว่าเป็นตามสถิตินะเทพเจ้าการแบ่งกลุ่ม รอบแบ่งกลุ่มบุรีรัมย์นี่แพ้ยากมากนะครับ เดี๋ยวต้องดูว่าครั้งนี้จะเป็นอย่างไรกับ Line Up ที่เปิดออกมาก็ยังเป็น line up นี้ที่มี First One กลับขึ้นมา หลังจากที่แทบจะไม่ได้ลงแข่งเลยนะครับ ลงแมตช์สุดท้ายก็นัดสุดท้ายในการชิงโปรลีก เสร็จแล้วก็มาลงสนามกลับมาลงสนามอย่างจริงจังก็ตอนเนี่ยครับ Road to AWC แล้วกว่าจะได้ตั๋วมานี่ก็เรียกว่าหืดขึ้นคอนะครับเลยได้มาใน seed ที่สามครับอิสลินดิวดีฟ็อกเซนนูนู First One Overfly เค เอส เอ แล้วก็ เอ็น ที ครับ คำถามคือตอนนี้อิสลินดิวกลับมาซ้อมหรือยังในการมีชื่อใน line up นี้ด้วย พร้อมที่จะมาสลับสับเปลี่ยนลงสนามในอีกสไตล์หนึ่งกับทางด้านของ เค เอส เอ หรือเปล่านะครับ เพราะว่าถ้าสลับ ชุดหนึ่งที่เราเคยคิดว่าจะได้เห็นหรือเปล่าก็คือทีมชุดที่เคยเล่นใน เอ ไอ ซี สองพันสิบ อ่า เอ ไอ ซี สองพันยี่สิบ นะครับ ที่น่าสนใจว่าจะมีแบบอ่า Default เป็นเลนข้างนะครับเอฟวันเป็นป่านะครับนูนูเป็น mage อิซินดิวเป็น sup อ่าอะไรแบบนี้ แต่ว่าปัจจุบันใน เค เอส เอ ลงสนามอย่างต่อเนื่องนะครับ แต่ส่วนใหญ่ เค เอส เอ จะเป็น partner กันกับ เอ็น ที ก่อนหน้านี้ที่รู้ใจกันเล่นกันมาหลายๆสโมสร จนมาอยู่ที่บุรีรัมย์แต่พักหลังเราเห็นได้ชัดเลยว่าตั้งแต่ First One กลับมาป่า จะเป็น Default ที่ไปอยู่ที่เลน carry นะครับ แล้วก็ต้องปรับจูนกันใหม่ทำให้สามกลางนี่เรียกว่าจูนใหม่ทั้งดุ้นเลยนะครับ นูนู เค เอส เอ ตัวของดีฟ็อกเซนเองนะครับ หรือแม้กระทั่ง First One ที่กลับมาถ้านับเป็นป่ากลาง roam ไม่นับดีฟ็อกเซนเล่นเลนข้างนี่ก็จูนใหม่หมดเหมือนกัน ถึงแม้ เค เอส เอ ก็จะเคยเล่นกับ First One ในสโมสรเก่าที่เคยเล่นมาก็ตามนะครับ ถ้าเอาประสบการณ์นะครับเอ่อ Thailand Wild Card ตอนนั้นก็มี เค เอส เอ เอ็น ที เล่นเหมือนกันนะครับ ซึ่งตอนนั้นก็เล่นร่วมกับฮักกับรัสก็มีประสบการณ์เท่ากับว่าชุดนี้เนี่ย ก็มีประสบการณ์ระดับนานาชาติกันหมดแล้วนะครับ แล้วก็เจอกับคู่ปรับที่ก็ต้องบอกว่ามีข้อมูลในมือแหละ ทั้งแมททั้งแฟลตถ้าจะมองเป็นเรื่องดีก็คือเรื่องของข้อมูล ถ้าจะมองเป็นเรื่องไม่ดีก็คือแข่งเกินแข่งโป๊กจริงๆนะครับ แต่อย่างที่ผมบอกทุกคนไปแพ้ชนะ เขาทำกันมาตลอดแล้วนะครับ ผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะ แต่ครั้งนี้สิ่งสำคัญที่สุดไม่ไม่ใช่การไปเอาชนะพวกเขานะ การเอาชนะทีมตัวเองให้ได้ก่อน คือทำให้ทีมตัวเองหาฟอร์มที่ดีที่สุดให้เจอ เพราะบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตเมื่อไหร่ที่อยู่ในฟอร์มที่ดีที่สุด ก็สู้กับทีมที่อยู่ในสายเดียวกันได้หมดทุกทีมเลยนะครับสำหรับผมการคาดการณ์นะครับในกลุ่มนี้นะครับ สิ่งสำคัญที่สุดนะฮะก็คือแผนเด็ดแบบฮุกหมัดเด็ดอะไอการเสมอครั้งหนึ่งของทีมใดทีมหนึ่งก็ตามไม่ว่าจะทีมแฟลตแมททีมหรือบุรีรัมย์ยูไนเต็ด นั่นคือผลที่อาจจะแสดงออกมาในบั้นปลายท้ายสุดว่าใครจะไม่ได้ไปต่อในรอบต่อไป ฉะนั้นการออกสตาร์ทแล้วชนะให้ได้ ยิ่งตอนเจอกับดีว่ายูไนเต็ดอีสปอร์ตใครเผลอไปพลาดเสมอนี่อาจจะเป็นตัวแปรสำคัญทำให้การไปต่อยากลำบากเลยก็ได้นะครับ ซึ่งบอกตรงๆว่าฟันธงไม่ได้นะครับในกลุ่มนี้ แต่ผมเชื่อว่าทีมแฟลต น่าจะไม่พลาด ทีนี้พอทีมแฟลตไม่พลาด มันก็ต้องมาวัดกันว่าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตกับแมททีมนะฮะใครจะพลาด เพราะ สองทีมนี้ต้องตัดกันให้ได้ แต่ถ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ต ทำได้กับทีมแฟลตโดยทีนี้แหละครับบันเทิงฮะความพิเศษคืองูกินหางจะมาไหมน่าสนใจมากกลุ่มนี้ อาจจะมีอะไรแบบนี้เกิดขึ้นก็ได้ เรื่องของการเก็บคะแนนมันต้องมีรายละเอียดสำคัญมากนะครับ มันอาจจะมีการแต้มเท่ากันอะไรแบบนี้ในกลุ่ม A ก็ได้นะครับ ยังไงก็อย่าลืมเชียร์บุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตกันเยอะๆด้วยนะครับ ตัวแทนไทยเพียงหนึ่งเดียวนะฮะ ในวันแรกที่ลงสนาม เพราะกลุ่ม A กับกลุ่ม B เท่านั้นกลุ่ม B ไม่มีทีมจากบ้านเรา ซึ่งบุรีรัมย์จะลงสนามวันแรกในคู่ที่ สาม ด้วยนะครับ เจอกับดีว่ายูไนเต็ดอีสปอร์ตซึ่งถือเป็นเรื่องดีที่พวกเขาได้ออกสตาร์ทด้วยกันเจอกับดีว่าก่อนก็ขอเก็บแต้มให้ได้ก่อนเป็นขวัญและกำลังใจก่อนที่จะไปเจอกับทีมแฟลตด้วยในวันแรกเหมือนกันแม่คุณคุณเปิดมาก็เจอกันเลยนะครับเอาละครับจบไปสำหรับกลุ่ม A นะครับสำหรับผมนะฮะ สามสิบสามจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ ทั้ง สาม ทีมแมททีม แฟลต บุรีรัมย์สามทีมนี้เอาไปเท่าๆกัน ไปได้กันหมดทุกทีมอยู่ที่วันนั้นใคร top form อยู่ที่วันนั้นใครจะเล่นดีกว่ากันครับเพราะว่าฝีไม้ลายมือไม่ต่างกันฮะ จบไปสำหรับกลุ่ม A ครับเรามาต่อกันเลยครับในกลุ่ม B ครับตัวแทนของกลุ่ม B นะฮะก็จะมี V Gaming นะครับ ตัวแทนจากเวียดนามลำดับที่สามนะฮะแล้วก็จะมี ซี ไนน์ มี One Team แล้วก็มี ซี ไอ วี นะครับทั้งหมดสี่ทีมนะครับ V Gaming เป็นทีมที่น่าสนใจมากในทัวร์นาเมนต์นี้ครับทุกคนต้องบอกทุกคนอย่างนี้ครับว่าเขาเป็นอันดับสามก็จริงนะแต่รูปเกมฟอร์มการเล่นนี่ก็คือทีมที่เกือบจะชนะทีมแฟลตได้เหมือนกันซึ่งเขาโดนทีมแฟลตนำ สามศูนย์ แต่เขากลับมาตีเสมอทีมแฟลต สามสาม แล้วมาพ่ายในเกมที่เจ็ด ผมบอกเลยว่า อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ ซึ่งทีมนี้โหดมากนะฮะ เป็นทีมที่หลายคนไม่มอง แต่ทีมจากเวียดนามเราเคยเห็นมาหลายต่อหลายครั้งแล้วนะครับว่าโหดนะครับใหญ่พวกประเภทเขียนจงเขียนจีนี่ก่อนมาก็ใส่กันยับเลยนะครับ แล้วทีมนี้ป่าเก่งด้วยนะฮะ มาไล่เรียงกันสักหน่อยครับ V Gaming อันดับ สาม ของทางด้านลีกของเวียดนามครับ มี support เป็นฮานนะครับ mid lane เป็นมาริส Dark Slayer lane เป็นเบิร์ด แอล บี carry เป็น ห่วง ที ดี นะครับ ซึ่งพิเศษมากพ่อหนุ่มคนนี้เขาสามารถเล่น carry และเล่น mage เป็นเลน carry ด้วยได้ งงไหมมีมากังก้าเลน carry อ่ะไม่รู้ว่าจะได้เห็นในการแข่งขันครั้งนี้หรือเปล่านะครับแล้วป่าเป็นกวางไห่นะครับ ซึ่งกวางไห่โดดเด่นมากนะครับสถิติเขาในลีกเท่ากับไหลเบิง สกอร์การฆ่าถึง สองร้อยสี่สิบห้า kill โอ้เราเคยเห็นไลเบิงมาก่อนหน้านี้นี่คือฮากันมากในระดับนานาชาติ เป็นขวัญใจของหลายๆคน ผมว่าครั้งนี้จับตาดูเจ้ากวางไห่เอาไว้นะครับ น่าสนใจมาก แล้วมีสำรองเป็น ดี เอช ที ด้วยอีกหนึ่งคนนะครับที่พร้อมที่จะลงสนามอยู่เสมอ แต่มันไฮไลท์ทั้งตัวของ เลน carry แล้วก็ป่า ซึ่ง carry เขา ทำให้เห็นว่าบ้านของเขาเวียดนาม meta นี่คือเรียกว่าหลุดโลกไปแล้วนะครับเขาพัฒนาเรื่องของ pool ฮีโร่เล่นไปได้กว้างกว่าที่เราคิด เล่นไปไกลกว่าที่เราคิด เราอาจจะได้เห็นสีสันความพิเศษที่มันเกิดขึ้นในการแข่งขันครั้งนี้นะฮะกับ V Gaming มากๆ แล้วก็ถ้าใครไม่มองเขาประมาทเขาอาจเสียน้ำตาได้ เพราะทีมนี้อาจจะเป็นม้ามืดที่สุดในการแข่งขันในครั้งนี้ ถ้ามองจาก seeding เขามาแค่ที่สามนะครับ ของลีกเวียดนาม แต่ผมบอกเลย สาม ทีมเวียดนามน่ากลัวหมดนะฮะ จับตาดูได้เลยครับ ผมค่อนข้างคิดว่าเปอร์เซ็นต์ในการเข้ารอบของ V Gaming ในการแข่งขันครั้งนี้ในรอบแบ่งกลุ่มน่าจะค่อนข้างดูดีมากนะครับ น่าจะมีโอกาสสูงเลยนะฮะ แล้วก็ตามมาด้วย ซี ไนน์ Gaming ครับ ซี ไนน์ Gaming นี่ผมก็ไม่ได้เห็นฟอร์มเลยเหมือนกันนะครับ เอ้ยเห็นเห็นเห็นแล้วเห็นฟอร์มมาแล้วไปหาดูมาแต่ว่าเอ่อต้องบอกว่ามันเล่นกันแบบฮาฮางงๆหน่อยนะครับ สไตล์คล้ายๆกับเอ่ออินโดอินโดแต่ต้องเข้าใจว่าบ้านเขาไม่ได้มีลีกแบบบ้านเรานะครับ ก็จะไม่ได้เป็นระบบระเบียบแบบแผนมากนักนะครับ เรื่องของวิธีการเล่นนะฮะแต่บอกตรงว่าตอนที่ดูอ่ะมันห้าคน แต่ตอนมาอยู่เนี่ยแล้วชื่อไม่ตรงด้วย <laughs> ผมก็ไม่รู้ใครเป็นใครนะครับ ต้องแจ้งทุกคนอย่างนี้ มีมาตรงนี้เนี่ยส่งชื่อมาทั้งหมดเนี่ยมีเจ็ดคนนะครับ ซึ่งตอนดูมันเล่นอยู่ห้า แล้วชื่อเนี่ยมีตรงอยู่คนหนึ่งแน่ๆก็คือ เอ็ม ที เอส อาร์ นะครับ ที่เหลือเนี่ย เปลี่ยนนะครับ คนที่ชื่อเป็นภาษาปากีสมากันนะครับสำหรับทางด้านของ ซี ไนน์ เนี่ยตอนแรกมีเลนดักสเลเยอร์เป็นโลลี่นะครับ ซึ่งผมก็หาอยู่ว่าโลลี่อยู่ไหนวะ ไม่มีชื่อมาด้วยอ่ะเปลี่ยนมาหรือเปล่านะครับ อาจจะมาตั้งชื่อใหม่ในการแข่งขันครั้งนี้นะครับ carry อย่างแอทรัมก็ไม่รู้อยู่ไหนนะครับผม <laughs> มาในตรงนี้ที่ส่ง line up มานะครับ ก็มีผู้เล่น support เป็น King mid lane เป็น เอ็ม ที เอส อาร์ นี่คือคนที่เล่นมาในรอบคัดเลือกนะครับ แล้วได้เป็นตัวแทนมา Dark Slayer Lane เป็น X-Lover นะครับ carry นี่มียามิกับลุยส์นะครับ แล้วป่าเนี่ยเป็น ชิก นะครับอะไรนะโอชิก เค ทู อะไรเนี่ยครับโอชิกทูสักอย่างหรือโอชิก เค ทู เนี่ยนะครับไม่แน่ใจว่าชื่อเขาอ่านว่าอะไรนะสำหรับทางด้านของ ป่าของเขามีสองคนนะครับมีริเวอร์ด้วยนะฮะก็ไม่รู้ว่าหน้าตาที่เรียงมาเนี่ยใครเป็นใครนะครับแต่มี เอ็ม ที เอส อาร์ แหละที่อยู่ในนั้นเพราะวันที่คัดเนี่ยมันจะมีสองคนเป็นชื่อภาษาญี่ปุ่นเลยยอมรับตรงๆว่าอ่านไม่ออกครับ <laughs> ก็ไม่รู้จริงๆว่าเขามาตั้งเป็นภาษาอังกฤษแล้วคือเขาคือคนนี้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับเดี๋ยวเราต้องรอดูฟอร์มเขาในการแข่งขันกันอีกทีหนึ่งก็แล้วกันแต่ว่าสไตล์การบวกเนี่ยอืมเรียกว่าบวกยับนะครับ แล้วสำหรับกลุ่มนี้นะฮะผมว่าพวกเขาก็น่าจะมีเกมที่สนุกสนานให้ได้ดูนะครับเพราะว่าทีมอย่าง V Gaming ก็เป็นทีมที่แบบ teamfight เก่งซึ่ง ซี ไนน์ เล่นก็ชอบ fight นะฮะอาจจะได้เห็นมารุมมาตุ้มมันเกิดขึ้นนะครับในการแข่งขันนะครับแล้ว ซี ไอ วี เอง China ก็เป็นทีมที่มีสไตล์ที่น่าสนใจเหมือนกันอย่าง Sif ด้วยนะครับเดี๋ยวมาดูกันต่อกับ line up ของ One Team One Team ก็มีประสบการณ์เยอะอยู่แล้วนะครับในการมาเล่นในระดับนานาชาติครับซึ่งประกอบไปด้วยผู้เล่นนะครับ support นะครับเป็นเจอเจอนะฮะซึ่งอันนี้ก็เป็นอดีตผู้เล่นของ Fat Wolf นะครับมาอยู่กับ One Team mid lane นะครับก็จะมีวาวานะครับ Dark Slayer lane เป็นลุนลุนนะครับแล้วก็ลุนลุนหรือลันลันนี่แหละประมาณนี้ชื่อเขานะฮะลันลันมั้งอืมนะครับแล้วก็มี carry เป็นจุนป่าเป็นซอนะครับหรือเรียกกันโซอาโซอาเป็นประจำนะครับซึ่งเหตุผลมันมีอยู่ครับเพราะว่าเสียป่าอย่างฮักกี้ไปก่อนที่จะเริ่มการแข่งขัน AWC นะครับอยู่ดีๆก็ ไม่มานะครับพักเลิกซะอย่างนั้นงงเหมือนกันนะครับแล้วก็เลยได้ตัวของซอหรือว่าโซอาเนี่ยนะครับก็เป็นป่าที่มีประสบการณ์เยอะครับเล่นกับแมททีมมอนเตอร์ชิลแฟลตวูฟ เอช เค เอ นะครับเล่นมาหลายทีมแล้วก็มาก็เรียกว่ามีประสบการณ์นะครับมารวมตัวกับเพื่อนๆนะเอาภาษาเดียวกันนะครับก็น่าจะจูนง่ายอยู่นะครับน่าสนใจเหมือนกันเพราะว่าการได้ตัวของ เจ้าโซอามานี่ผมว่า ก็ดีอะ ด้วยประสบการณ์มีเยอะด้วยนะครับการเสียฮักเก้ไปก็ดูจะไม่ไม่ไม่มีผลอะไรมากแล้วก็มีสำรองอย่างใครหรือว่าใครอีกด้วยนะครับก็น่าสนุกมากครับเป็นยังบัตรผสมผสมมา กับคนมีประสบการณ์เออนะฮะแล้วฟอร์มเขาเขาได้รองแชมป์ลีกมานะครับผมว่า เขามาครั้งนี้ก็ต้องการพิสูจน์ตัวเองอย่างมากนะครับแล้วโซเองก็พอได้มาเล่นในนานาชาติอีกครั้งหนึ่งผมว่าเขาก็น่าจะมีความมุ่งมั่นมากอยู่นะครับแล้วก็เป็นสไตล์ของไชนีสไทเปอยู่แล้วกับทีมที่มีระบบระเบียบแบบแผนนะครับการที่จะมาจูนกันคนที่เล่นเป็นระบบตลอดผมว่าเขาจูนทีมไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะครับมาต่อกันที่อีกหนึ่งทีมครับตัวแทนจาก China นะครับ Chinese Taipei ผ่านไปแล้ว China ทีมนี้ใส่เสื้อแดงมาเป็นมังกรแดงอย่างเงี้ย หล่อเท่นะครับชอบจริงๆครับสีสันแบบว่าแสบตาได้ใจนะฮะมาเป็น เจ็ดผู้เล่นนะครับของ ซี หรือว่า ซี ไอ วี นะครับก็ประกอบไปด้วย support นะครับ support เป็น ฉวนประมาณนี้ไม่แน่ใจว่าชื่อเขาอ่านว่าอะไรนะนะครับ ส่วน mid lane เป็นเซียวยูนะครับ Dark Slayer lane เป็นหมานะครับหรือว่า เอ็ม เอ Carry เป็น ชิวนะครับแล้วมีป่าเป็นลิตเติ้ลนะฮะ แล้วก็ส่งชื่อกันมาเต็มเลยนะครับอืมก็เดี๋ยวมาดูกันว่าสุดท้ายแล้วนะครับใครจะลงสนามเป็นตัวจริงตัวสำรองผมก็ไม่รู้นะครับมีโลดงโลด้ามีไก่ไก่ไก่อะไรอย่างนี้ด้วยนะครับแต่คือแน่นอนว่าทุกครั้งที่เขามาเนี่ยนะครับเป็นทีมที่มักจะมีแผนเด็ดๆที่แบบทำแผนมาไว้สำหรับการเล่นเพื่อเอาแต้มเกมชนะที่ tower นะครับเขาเคยมาโอ้โหสมัยก่อนนี่คือฮาหมดอะ mage จะ meta ไหนไม่รู้อะหนานวานบอกฉันจะเล่นตูเลนอย่างเงี้ยเออนะครับจะเล่นเฟนิกแล้วทำ timing โยกหัวปั่นให้คนตามแบบตาม wave ไม่เก่งเอา wave ไม่อยู่คุมเขาไม่ได้อะคือ China เขาโดดเด่นในเรื่องนี้นะครับซึ่งซีฟนี่น่าสนใจมากนะครับในเรื่องของความที่ไม่มีใครมีข้อมูลเขาเลย <laughs> ง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับเออแต่ว่ามันมีมันมีเกมที่เขาแบบซ้อมกับเอ่อทีมของเกาหลี อยู่เหมือนกันนะครับแล้วฟอร์มดีซะด้วยนะฮะน่าสนใจมากนะครับผมเลยมองว่าสายนี้ถึงแม้จะไม่มีตัวแทนจากไทยนะครับแต่เป็นสายที่ผมว่าสนุกจะดูสนุกทุกเกมด้วยเพราะว่าแต่ละทีมเนี่ย ผมรู้สึกว่ามันไม่ได้ ไม่ได้แบบ โอ้โหดูชื่อชั้นมัน big name แบบต่างกันเยอะขนาดนั้นนะครับผมว่าการที่มันเป็นอันดับสองและสามของไชนีสไทเปนะครับของเวียดนามมาอยู่เนี่ยมันก็ทำให้รูปเกมมันน่าจะสนุกเพราะว่าทีมที่อาจจะดีกรีไม่แรงเท่านะครับอย่าง ซี ไอ วี ซี อย่าง ซี ไนน์ เนี่ย น่าจะกล้าที่จะเล่นด้วยแล้วก็สนุกในการเล่นนะครับโดยตาเปล่าๆทุกคนมองผมว่าน่าจะคิดคล้ายๆกันคือ V-Gaming กับ One Team น่าจะมีโอกาสลอยลำเยอะที่สุดนะครับแต่ผมบอกเลยว่าก็ประมาททีมอย่าง ซี ไอ วี นะไม่ได้ นะฮะส่วน ซี ไนน์ ผมคิดว่าก็น่าจะมีแต้มติดไม้ติดมือได้นะแต่ ถ้าให้ดูมาตรฐานผมว่าการเจอกับ One กับ V-Gaming นี่อาจจะ เหนื่อยอยู่พอสมควรแต่การเล่นเป็นระบบ Best of Two นะครับอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับถึงแม้จะเป็น global ก็ตามนะฮะเพราะทีมอย่าง ซี ไนน์ ซี ไอ วี อาจจะมีโอกาสทำแผนที่จะ ทำให้แบ่งแต้มได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ผมว่าการเจอแบบไปกลับมันน่าจะมีการโดนเอาชนะสักสักแมตช์หนึ่งนะครับแล้วจะเป็นตัวตัดสินว่ากลุ่มนี้ใครจะได้อันดับที่เท่าไหร่นะครับโดยส่วนตัวผมมองว่า One Team กับ V-Gaming มีโอกาสสูงที่สุดนะครับไล่เรียงลงมานะครับแล้วก็ ซี ไอ วี กับ ซี ไนน์ ก็ลุ้นๆกันต่อนะครับในเรื่องของรูปเกมกับฟอร์มที่เขาจะรีดศักยภาพออกมาให้ได้นะครับแล้วทุกคนเลยครับ คิดเห็นยังไงครับว่าในกรุ๊ป A และกรุ๊ป B ครับการแข่งขันในแต่ละคู่ผลสกอร์มันจะเป็นอย่างไรแล้วสุดท้าย สอง ใน สี่ ทีมของกรุ๊ป A และกรุ๊ป B นะครับในสายตาของทุกคนคิดว่าทีมไหนครับที่จะได้ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปนะครับในการแข่งขัน Arena of Valor World Cup สองพันยี่สิบเอ็ด คอมเมนต์ได้ด้านล่างนะครับแล้วเดี๋ยวกลับมาเจอเจอกันครับกับการวิเคราะห์ Line Up แบบนี้ในกรุ๊ป C และกรุ๊ป D กันนะครับในคลิปวิดีโอหน้านะครับเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ให้หน่อยนะครับขอบคุณมากๆแล้วเจอกันครับสวัสดีครับ